มันก็จุกเอทะเท อาจวนนะ
น่าเวทนาเกินเนาะ
แล้วอัตนาทีไม่ว่ามัวว่าเมาจะว่าเก่าว่าใหม่
จ้า
ทำบุญอุทิศให้สันคนตายมีพ่อแม่ได้เยาวมาน
จ้า
วันนี้พี่น้องได้ทำกุศลแล้วก็ดล ให้คนตายนั้นร่างไกลสุนิจได้กลิ่นนุ่งๆหรือเต่ามึงตาย้
โอ
นี่
ไม่ตายหรอกเด็กพี่มันยังเป็นๆอยู่เลย
ไม่ข้ามมากินน้ำ มันหนาววันนี้เต่า
ขนมคาเท ยังได้ขาดแต่ซื้อสบู่ในตลาดเนอ ดอกนาไพบูลย์
มีบอลเสียบไหมครับ
ยังได้
พี่มีบอลเสียบไหม
ทำไมพี่
บนนี้ก็มีปลั๊กบนนี้บนนี้
อ่ะบนนี้มีปลั๊กกันนี่
มีสิ
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่แถวนี้นี่
อันนี้มันเสียบไม่ได้
โอ้เสียบไม่ได้นี่
มันไม่แม่นปลั๊กไฟ
โอ
มันป้ลั๊กอย่างอื่น
ปลั๊กอย่างอื่นนี่
ใครบอกมา เสียงบอกว่าอัศจรรย์เนาะเป็นหมอนี่ พี่เป็นหมอเพลงเก่งทางคำน้องยังได้ถามได้ไทย
ที่อยากไทยชา
แต่เสือยังร้องในอรัลละพูเทวานทานอร่อยละบอกไม่รู้ให้รู้สักหน่อยคนตายนั้นหรือก็ชื่ออะไร หรือก็ชื่ออะไรพี่ต้องเล่าให้เข้าใจ เธอชื่อนา อารมณ์มา เห็นพี่เองเก่งปัญญาแต่เสื้อผ้ายังมาพักเราบอกแม่รู้ให้รู้ทราบคนตายเป็นผีที่รู้มาพง
โอ้
อยากเข้าใจยังไทยทำไม่เรานามา คนละตายนอถ้าบอกได้จะไหลพี่นอนคลำดูตาย ลงมือ
ไตนมมาคนตายก็คือแม่บุพ่อบัว
พ่อบัว
แม่ปุ่ม
แม่ปุ่ม
และคุณสุนทรพิมลบัตรจำไว้ให้ชัดเนอ ฮะ สมบัติมน คุณสุนทรสมบัติมน ก็เล่าต้นอาคน ให้เหมาะสมก็เนินไม่เล่น ตายหนึ่งตายนาน พ่อบัวแม่ปุ่มคุณสุนทรนั้นได้ตายนาน
ใจอาชาติชาย
คนตายนะคนภูมิคือพ่อปุ่มเอ้แม่ปุ่ม คนตายนะคนภูมิแม่พ่อบัวแม่ปุ่มสืบเพชรพ่อแต่พี่เราเสียต้องให้พี่นี่สืบพันธุ์
โอ้
พี่นี่สืบพันธุ์นามสกุลสืบเพชรไม่ให้สืบเปิด
อ่ะ ทำไมวันนี้พี่บุญทรงเปรียบเว้ยที่ขอสืบพันธุ์ที่เด็กเอาปลาพูดก็ปลาปลาเป็น
สืบพันธุ์ แล้วสืบมาเผย แม่แน่หนึ่งแน่นางสำลีปัญญาแน่ใน
จ้า
พ่อบัวแม่ปุ่มก็ลงก็ตายเล่าขนางอย่างแน่นอนนะ
จ้า
ก็เล่าขนาง อย่างแน่นอนนอกจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายนั่น
จ้า
ก็มีหลานชื่อนายสุนทรหล่อนแต่เงินติดกันแต่วันซื้อเลขมึงยังไม่ทน
โอ้
เลย
ยังละพอบนเลือเนื้อเลละที่นี่ใครหนอ เป็น ดอกอาไปบน ว่าเจ้าภาพ แล้วบอกแม่หนูไม่รู้ทราบตามเหตุตามกามไม่เจ้าพันเจ้าพัน
เจียใช่ใช่
ยังรู้เลยว่าตุนิดนี่มันจะหันนมตีพอแล้วงานวันพรุ่งนี้จะให้อาบน้ำกินนมนอน น้ำกินนมนอนตัวแม่หนูยักโรเน่พอสนิทสนมแนว สนมนอ ไม่ละเพื่อนละหมูอยากกินหมู
ที่จกตาบุญ
ใครก็เป็นเจ้างานลงโบกมอมมะละเน
โอ้
มันเป็นงานพระหรืองานเนรใครก็เป็น เจ้างานแน่ทำไงสุดนิดจะได้เห็นหน้า เจ้า